ยกนิ้วให้หมอหลวงเปิดฉากตอนแรกได้แบบปังเวอร์ แค่ตอนแรกก็ครบรสทั้งสนุกมันฮาได้สาระสำหรับละครพีเรียดทะลุมิติเรื่องใหม่ของช่อง 3ที่รสชาติไม่จำเจอย่างหมอหลวงที่ได้มาริโอเมาเรอร์และคิมคิมเบอร์ลี่นำแสดง เรียกว่ากระแสชื่นชมล้นหลามทั้งในโลกโซเชียล รวมไปถึงเรตติ้งเปิดตัวตอนแรกก็ปังเวอร์ โดยตอนแรกทำไปได้ถึง 3.2 เรตติ้งในกทม.ได้ไปถึง 6 บวก ส่วนยอดดูสดก็พุ่งทะลุแสน up ทุกช่องทางตั้งแต่ตอนแรก เรียกว่าสมมงแบบปังเวอร์ โดยชาวเน็ตชมว่า ถึงช่วงนี้ละครข้ามภพทะลุมิติจะมาแรงมีให้เห็นกันหลายช่องแต่หมอหลวงแตกต่างออกไป เพราะไม่ได้นำเสนอเน้นรักรักใคร่ๆอย่างเรื่องอื่นๆ แต่มีสอดแทรกสาระของวิชาแพทย์แผนไทย รวมทั้ง สมุนไพรไทยลงไปด้วยผสมผสานกับความเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ที่น่ารักและโบ๊ะบะเรียกเสียงฮา ก็ทำให้กลมกล่อมน่าดูและเพลิดเพลิน ยกนิ้วให้ว่านี่แหละละครไทยที่รอคอย หวังว่าตอนต่อไปจะยังคงความสนุกครบรสไว้ได้เหมือนตอนแรก ไม่ไปออกทะเลไปก่อนเหมือนหลายๆเรื่อง จะเลิศมากๆ นี่สิพีเรียดของจริง พีเรียด comeback แล้ว ทุกตัวละครเล่นดีมีมิติของตัวเอง ชอบที่ตอนแรกเสนอเรื่องราวของผู้คนรอบตัวพระเอกนางเอกด้วย เพื่อปูเนื้อเรื่องต่อไปและอื่นๆ